รถครอบครัวที่ขายดีที่สุดนะครับ เปลี่ยนให้คุณได้เป็นแบบนี้ เปลี่ยนได้ตามนี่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 ยูโร5นะครับ จะมี auto start stop มาให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟอร์ดคุณอั้นนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถเดิมกันนะครับ ว่ารถเดิมฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างกับ Everest Titanium 4x2 ราคา 1,747,000 บาท เป็นรุ่นฮิตรุ่นยอดนิยมเลย เดี๋ยวเราจะพามาชมทีละจุดว่าเป็นยังไงบ้าง มาด้านหน้าก่อนนะครับ โอเค ด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียม FORD นะครับ เป็นโครเมียม แต่ถ้าไม่ชอบเราสามารถเปลี่ยนให้คุณได้เป็นแบบนี้ หรือไม่ชอบเปลี่ยนได้เป็นแบบนี้ แล้วแต่เลยนะครับว่าลูกค้าชอบแบบไหน อันจัดการให้ได้ ช่วงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ และระบบความปลอดภัยครบครัน ชายกันชนด้านล่างนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหรา หรือลูกค้าไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นแบบนี้
Nice.
หลากหลายรูปแบบเลย และมาถึงด้านข้างนะครับ เป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ ล้อเดิมยางกู๊ดเยียร์ไซส์ 255/55 R20 นะครับ แต่ลูกค้าไม่ชอบล้อเดิมๆ ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามนี้นี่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 เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูนะครับ แต่งได้แบบไหนบ้าง ซุ้มล้อก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ และที่พิเศษรถคันนี้อยู่ข้างผมนะครับ ไม่มีคำว่า bi-turbo แล้วนะครับ รถคันนี้แสดงว่าเป็นรถ Euro 5 หรือเป็นรถที่ประกอบ 2024 นั่นเองนะครับ ผ่านมาตรฐาน Euro 5 แล้ว 100% และมาถึงด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Signature ยาวมาเลย มีคำว่า Everest ตกแต่งสวยงามมากๆนะครับ และก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับ เพื่อระบบความปลอดภัยนะครับ เตือนการชนด้านหลังนั่นเองนะครับ และประตูท้ายเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะครับ
Wow.
แต่ตัว Euro 5 จะไม่มี Kick Sensor แล้วนะครับ เป็นแบบเปิดไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เบาะแถวที่ 3 นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้า สามารถเปิดปิดได้โดยใช้ไฟฟ้ายังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มาถึงด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ พร้อมเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้งคู่หน้านะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานของลูกค้านะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้ว
Wow.
และหน้าปัดเรือนไมล์ขนาด 12 นิ้วนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมแอร์ 2 ตอนนะครับ แอร์ตอนหน้านะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็มีแอร์ช่องแอร์ตอนด้านหลังด้วยนะครับ จับคู่กับเครื่องยนต์ขนาด bi-turbo 210 แรงม้านะครับ และเกียร์ 10 สปีด สามารถปรับ manual mode ด้วยได้เช่นกันนะครับ และที่อย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Euro 5 นะครับ จะมี Auto Start Stop มาให้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้ผ่านมาตรฐานรับรอง Euro 5 นั่นเองนะครับ
Nice.
และที่พิเศษนะครับ รถคันนี้เพื่อเพิ่มความหรูหรา มีสลูปให้นะครับ เป็นสลูปแบบ moonroof ยาวถึงด้านหลังเลย นั่นเองเฟี้ยวโคตรนะครับ และนี่ก็ทั้งหมดนะครับ เป็นรถครอบครัวที่ขายดีที่สุดนะครับ Everest Titanium 4x2 นะครับ แต่ถ้าลูกค้า Request อยากแต่งแบบนี้ แบบนี้หรือแบบนี้ได้เลยนะครับ อยากจัดแบบไหน อันจัดการให้ได้นะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะครับ เบอร์โทร 096-147-4591 นะครับ หรือเป็น @คุณอั้น add ไลน์สอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน ถ้ามีรถอะไรพิเศษ หรือเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ